เอา ยี่อะไรวะหลัง
เฮ้ย กูไปด้วยดิกูไปด้วยไอ้ ล็อกกูด้วย แต่กูเหลือสิบ
กูถืออะไรก็ไม่รู้เลย
สองเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย
อ๋ออ๋ออุ้ย
ขออนุญาต
เอาหน้านี่เหรอ
เสียงโคตรดังเลย
ครับ
หน้าธรรมดาเนี่ยเหรอไม่เปลี่ยนนะ
อืม
เออเดี๋ยวพี่เปลี่ยนของพี่หน่อย
หน้าพี่แม่ง ขึ้นขึ้นตามเสียงไมค์อะ
เป็นเหมือนกันหมดแต่กูเป็น
แล้วเสียงเสียงเสียงเข้าไมค์ด้วยเสียงผมอะพี่เปิดลำโพงใช่ไหม
<coughs>
อืมพี่เอาหน้าเนี่ย
โอ้โหเหี้ย
อะไร โอ้โห เซนเซอร์เลยแบบ
เหี้ยเซนเซอร์ไงแต่
ไป
<coughs> เฮ้ยเหี้ย มีบันไดด้วย
อันนี้
โอ้ทีวีเข้าใจ
แผนเหรอในตารางนี้มันบอกว่าให้เดินทางไปยังโลกเก่า ให้ถ่ายวิดีโออะไรก็ได้ที่น่ากลัวและอัปโหลดขึ้น SpookTube แล้วจากนั้นก็ดังแล้วก็ได้เงิน
หืม อะ
อย่างนี้อ่ะเนี่ย
อะไรวะ
SpookTube เนี่ยอัปโหลดลง YouTube
อืมสปูกทูบ
โลกเก่าพี่ไม่เข้าใจคำว่าโลกเก่าแปลว่าอะไรเนี่ยแปลว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วสินะ
ยุคอนาล็อก
ทำไมเราใส่ชุดดำน้ำอ่ะ
นี่เป็นโลกยุคอนาคตเนี่ย อาจจะเป็นยุคอนาคตที่แบบอากาศเป็นพิษอะไรแบบนี้หรือเปล่า
อ้าว เอาไปเลย
เราใส่
ว่าแต่
เก็บ
ชุดเหมือนชุด
วิดีโอ
อะไรดี
ดำน้ำเลย
อ๋อนี่นี่
นี่ขอไปใช้ก่อนเลย
นี่วิดีโอเหรอ นี่กด E เก็บวิดีโอได้
เฮ้ย lightsaber แต่
ตาม
ไม่ใช่
เนี่ยเซฟก็เฮียแล้ว
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูพูดตามมึงด้วย
เนี่ยมีกล้องวิดีโอตรงนี้ด้วย
อ่ะ อ่ะพี่ถือกล้อง
เฮ้ยถ่ายวิดีโอได้
อืมแอปเปิล
ยัดเข้
ไฮ
ไหนนี่ใครสีเขียวแนะนำตัวหน่อย
มาไงวะ
พี่ครับแล้วเจอครับ
อย่ากระโดดถึงมองไม่เห็น แล้วนี่ใครครับเนี่ย
อารมณ์ไหนวะ
เก็บแอปเปิลกัน
อย่ากระโดดดิ
<laughs>
ไม่ต้องเก็บมาทำนี้อะไร sample ไม่ใช่ Helldiver
เอา ไม่อยากลองเป็นไอแซคนิวตันนะ
ปาของ เดี๋ยวกินแอปเปิลเหรอ
ว่าแต่ไปอย่างโลกเก่าเข้าหมายถึงว่าในประตูนี้หรือเปล่าแล้วเนี่ย
อ้าว
เครื่องล้างฟิล์ม
ครับ
ล้างฟิล์มเหรอเนี่ยเหรอ
ไม่รู้ เดา
โอ้
เออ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 
เออ
มันหน่วงหรืออะไรวะ คืออะไรอะ
นี่อะไรเนี่ยซื้อของ
ออเดอร์
โอ้ตื้อตื้อตึงตื้อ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 ตึง
อ๋อ ไอ้ซื้ออีโมจิด้วยหมดเลย
คนละเกมคนละเกม คือไงอะ ตังมีปะ ศูนย์บาท
ไม่มี
เดี๋ยว เราจะไม่ดังเว้ยเฮ้ยมีไมค์ด้วยไอ้เหี้ย
ซื้อใหม่เพื่อ
เนี่ย บูมมิก
อ่ะตั้งไมค์เหรอ
มีเครื่องมือด้วย
อ้าว ไอ้โยนไปแล้วอ่ะ
เครื่องมือ มี
โบ๊ะ
party pooper ไอ้สัตว์
Party Pooper
ไอ้เหี้ยมีนิ้วกลางเลย
อีโมสองเหรอเออว่ะ
มีนิ้วกลางเลยไอ้เหี้ย โอ้มีกอดด้วยไอ้เหี้ย ไป เดินทางไปยังโลกเก่ากัน
เดินไม่ได้เลย
อ่า
Not also inside close the door
เฮ้ยเสียงคนกล้อง
มีออกซิเจนด้วย
โล
เขาบอกว่าปิดประตู
อ๋อ
โอ้เฮีย
อ๋อ
ยานโดเรมอน
เฮ้ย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 มันสั่นๆนะ
ย้อนอดีตนะ
เฮ้ยช่วยด้วยครับ
เนี่ย ทำไม่ชีนมาเนี่ย
อุ้ยเฮีย
เยี่ยมีออกซิเจนด้วย
ขั้นต่อไป มันบอกว่าด้านซ้ายนะขั้นต่อไปให้ถ่ายวิดีโออะไรก็ได้ที่น่ากลัว
โอ้โห
โอ้ อะไรวะเนี่ย
เอ่อถ่ายได้เลยมั้งอันนี้ก็น่ากลัวละ
กูนี่มองไม่เห็นเหี้ยเลยเลยฉัน
อันนี้คือโลกเก่าเหรอ
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นเลยนะ
เยี่ย
โลกเก่าหรือรูปภาพไว้เฮียเหมือนแม่งวาดรูปเลยเนี่ย
มันลงมาในถ้ำเลยเอ้ยลงมาใต้ดินเลย แต่มีสายออกซิเจนด้วยเนี่ย
ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เสียงเหี้ยอะไรวะ
โอ้มีค่าความเหนื่อยโอ้โหออกซิเจนก็มีด้วยแปลว่าพวกเราทำทุกอย่างเนี่ยมีเวลาจำกัดแล้วเราต้องกลับมาตรงนี้ให้ได้
อ๋อ
ให้เดาอะนะ
พี่เดี๋ยวถ่ายไว้ยัง
ไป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  โอ้ข้างล่างลงได้ด้วย โอ้เสียงแม่งสมจริงสัตว์
กูกลัวไอ้เหี้ย
เสียงมันก็กล้องวะ
อืม ขี้หูสนั่น
เฮียดีแล้วเปิดไปเปิดฟังไม่ดัง
อ๋อเห็นแล้วสตา stamina อยู่ด้านล่าง
อืม
stamina คือด้านล่างหลอดด้านล่างอะด้านล่างตรงกลาง
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เป็นคำถามที่ดี
เออแม่งตกใจแต่
อะไรวะ
แค่นี้ก็ตกใจบ้า
เขียนเท่าไหร่อ่ะ
ประตูเปิด
อ๋อ
เครื่องจักรกำลังทำงาน
พาแม่งขาวดำ
แบตเตอรี่เหลือ
เฮ้ย
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เสียงอะไรอ่ะ
เนี่ยเลเซอร์ เสียงเลเซอร์
เลเซอร์แต่เราขาดปะวะลองดูดิ
ลองดิลองดิ
กูว่า
<laughs>
เฮ้ยเนี่ยโหเนี่ยมีกระดูกด้วย
ตายนะ
เฮียมีกระดูก
โอเค
ไม่ลองแล้วไอ้เหี้ย
ด้วยนะ
ไม่ลองแล้วขอโทษ
เฮียเขา spoil มาให้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเลย
เฮ้ยนั่น นั่นถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิป
อะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ย
เอาหมีน้ำนี่วะเอาหมีน้ำแดกไปแล้วหมีน้ำ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เข้าไปแล้ว
เหี้ย เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
ลากไปนู่นแล้ว
เฮ้ยกล้องอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอากล้องเปล่า
ไอ้เหี้ยเลเซอร์ กล้องเฮ้ย ยี่อะไรวะหลัง
เฮ้ย กูไปด้วยดิกูไปด้วยไอ้ รอกูด้วย
ไอ้เหี้ยไปไหนไอ้เหี้ยมา ไปไหนอะ
ทางกลับอยู่ไหน
ทางกลับไปทางนู้น
ไปไปไป
ติดตามตามหาพี่เดี่ยวไม่เลยโดนหมีน้ำแดกไปแล้วอะ
ไปหาพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ย เก็บอะไรมาก็ไม่รู้
เฮ้ยมึงเดินไปดิ แต่กูเหลือสิบ
กูถืออะไรก็ไม่รู้เลย
สองเปอร์เซ็นต์
กูช่วยด้วยมาลักพา
เฮ้ยเหี้ยแม่
เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ พี่เดี๋ยวเว้ยพี่เดี๋ยวโดนลากไปนู่น เฮ้ยอย่า
หมีน้ำมึงหมีน้ำเลยอะไรอะ
มาลักพาตัวไอ้ตัวยี่นี่มา
เอา
อ้าว
ลักพาตัวพี่
เอารอดเหรอเนี่ย
อ้าวรอดได้ไงวะ
เอา
มาลักพาตัวพี่
เอารอดได้ไงเนี่ย
พวกเราจอกดีไหมมาลักพาตัวพี่ไหมเออเออเออ
ไปไปไป
มาลักพาตัวมาลักพาตัวไอ้
กลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยอยู่หลังกู
ยี่เนี่ย
กูยิ้มไปยิ้ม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 
เออเออช่วยหายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยเอ้ยเอ้ย ไอ้กูโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เอ๊ะ
อ้าวพี่เดี๋ยวอัดคลิปใหญ่เลย ตัวกูโดนอะไร
ไอ้ มีชีวิตอยู่ไหม ไอ้
เฮ้ย กูนอนอยู่พื้น วะ
ไอ้อ้าว ไอ้เป็นศพไป นี่ไอ้เลยแต่โอเคเอาไปกูไม่อยากรู้อะไปดีกว่า
เอาไอ้กวางไอ้กวางก็ไม่รอด
โอ้นี่กูไม่ได้เริ่มกดถ่ายเลยเหรอวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้กูไม่ได้เริ่มกดถ่ายเลย ไอ้ยี่มันต้องคลิกซ้ายก่อนนี่วิดีโอเปล่ามาโดยตลอดเลยเนี่ย
เอา เรียบร้อย
โอเคแล้วก็นะครับรายงานสถานการณ์อันนี้คือ เหล่าพี่น้องของเรานาย TATCHER ตายหาเรียบร้อยพวกเรากลับบ้าน
เดี๋ยวหายเลย
พากูมาไหนเนี่ย
เฮ้ยกวางโดนแดก
เหี้ยพากูมาข่มขืนใช่ไหมเนี่ย โอ้โหวิ่งไกลเลยสัตว์ โว้ยเอ้ย
เฮ้ย ทำไมกวางไม่ตายกูตายวะ
อะไรอ่ะกูโดนมอนเล่นก่อนแล้วกูรอดเหรอไอ้เหี้ย
พอจำทางได้อยู่หน่อย มันขึ้นข้างบนก็ลงข้างล่าง
พี่เลยนะวะ
ไอ้ห่ากูโดนเล่นก่อนแต่กูเสือกรอดไอ้คนโดนเล่นที่หลังแม่งตายกันทั้งนั้นอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหหมูมาหน่อย
เหนื่อยแล้ววะ
โอ้โห
ถืออะไรวะเนี่ย
ผมมีมีเวลาจับด้วยเนี่ยสามวัน
เดี๋ยวจะทางออกแล้ว
ไอ้เอ้าเหี้ยทางตัน ต้องโหต้องเก็บให้ถึงสามพันวิว
เฮ้ยเฮ้ยเตะศพกูเฮ้ย
ชิบหายแล้วกล้องหายไปแล้วเนี่ย มีแต่หมูตอนนี้หมูหมู ตายแน่
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยตูดแหก ไอ้เหี้ยตูดแหกไอ้สัส ไอ้เหี้ยแตงกวามันยังอยู่นี่หว่า
เหี้ย
ไปรอดอยู่พี่
หัวหมูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยพี่เรียกหาแม่งไม่ตอบไอ้สัส
ตันตัน
มันมันเสียงมันไม่อยู่ในระยะมั้งก็เลยไม่ได้ยิน
เอาละไอ้เหี้ยออกซิเจนจะหมดแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้แตงกวาคือไม่ทันแน่นอนอ้าว
เอาตายเฉยโดนเลเซอร์
โอ้ย กว่าเอ้
ก้มแค่นี้ตายไอ้เหี้ย
ย ว่า
ก้มแค่นี้ตายแบบ
กว่าเอ้ยกว่าขึ้นไปข้างบนก็ไม่รอดอ่ะมันมีตัวแล้วไม่รู้ตักเล็บตูดกูอยู่อ่ะ
เกิดในบ้านหมา
นี่เรา โอ้ยเหี้ยถูกหักเงินด้วย
โอ้โห
เงินยังไม่มีเลยเหี้ยค่ารักษาพยาบาล
เนี่ยไปใช้ตรงเนี้ย
โอเค ไป
ไป
อืม ทีนี้เราก็ออกกลุ่มนะ
เกาะกลุ่ม
ออกเรือได้
เมื่อกี้ก็เกาะกลุ่มไม่ใช่เหรอ
เออเกาะกลุ่มก็ไม่รอดไอ้เหี้ยไม่มีอุปกรณ์
นะ โดนหมีน้ำ หมีน้ำแดกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยคนโดนลักพาตัวก่อนเสือกรอด ไอ้คนโดนลักพาตัวคนที่สอง แล้วไอ้ตายได้ไงหัวปั่นเลเซอร์เหรอ
ไม่ ผมโดนไอ้ตัว อะไรวะไอ้วุ้นวุ้นอะ ลากไปตาย
สรุปวุ้นฆ่าตายได้เหรอพี่ไม่พี่เริ่มไม่ลดเลย
ผมครั้งเดียวตายเลยอะ
เนี่ยตรงเนี้ยระหว่างทางกลับบ้านอ่ะมันอยู่แถวเนี้ยมันเห็นหน้าพี่แล้วมันก็วิ่งกระโดดมาเลฟพี่เลย แบบตูดแหกคาบ้าน
ต่อด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ่ายถ่าย ถ่าย footage หน่อยถ่าย footage
อ่าอย่าถ่ายเยอะนะต้องเก็บไว้ถ่ายชับปลาด้วยนะแบตหมดไอ้เหี้ย
อ้าว หาย
ยิงแบตหมดจริงเหรอ
อืม
ก็เมื่อกี้พี่ถ่ายเล่นๆอยู่แล้วก็หมดไปเลย
โดดลงไปเลยไม่ตายหรอก
เอาจริงเหรอ
ก็ตาย
ไม่ลดเลย
<chuckles> ก็ตาย
ยาฮู
อย่าฮูหมดแล้ว
รอดไหมอ๋อรอด
อะไรสีแดง
เลเซอร์เปล่า
เลเซอร์หรือเปล่า
แสง
ตอบเหมือนกัน
อยากรู้ต้องไปดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อกลุ่มดิเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เลเซอร์ไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลเซอร์
ป้อมปืนเหรอ คือป้อมปืนเหรอ เฮ้ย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 
มีคนยืนนิ่ง อ้าว ไม่เชื่อสายตา
เออ
ตากล้องไปไหนแล้วตากล้องอ่ะเอ้ยตากล้องอ่ะ
แล้วก็อยู่ข้างนอกเปล่า
ไอ้เหี้ยหมาติดปืนเลยสัส
<coughs>
นี่นี่นี่พี่เดียวอยู่นี่
พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่มาทางพี่ดิมาทางพี่
เดี๋ยว
ถ่ายถ่ายไว้
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
มันมามันมามันมามัน
เฮ้ยเพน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 
อะไรเนี่ยมันอะไรนี่
เพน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 ไม่มีอุปกรณ์สักตัวเหี้ย
ถ่ายเสร็จยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายไปแล้ว
มันวิ่งวิ่งมันวิ่งขึ้นมามันวิ่งขึ้นมา
ไปไปไปงั้นกลับเลยกลับทางไหนกลับทางไหนนู่นนู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้านู่น
ไอ้เหี้ยเลือดหมด พลัง stamina หมด
ข้างหน้านู่น หน้านู่นต้องกลับข้างหน้านู่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปไปวิ่ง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 
ไม่เดี๋ยวดูหันหลังก็ดูด้วยนะ
ไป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 
เออมันมีวิ่งอะไรจะวิ่งมา <coughs>
ถ้าเกิดว่าพี่ตายพวกแกต้องหยิบกล้องวิดีโอกลับไปนะ
ใช่
เออ เออรอด
เฮ้ยเพิ่งไว้วางใจไปยังไม่ขึ้นยานเลย
มา มาแค่เนี้ย
ขึ้นยานก่อน
ไอ้เหี้ย
<laughs> มาแค่นี้แหละ
ได้ของแล้วอ่ะ
เยี่ยมมาแค่นี้ อืม
กดดีครับกดดีครับ
ไปละไอ้เหี้ย ได้เอาแค่นี้ไปละตอนเนี้ยดูที่ได้เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อตัวตัวออกซิเจนได้ในในยาน
อ๋อเกตเฮ้ย เกตในยานเหรอ ใช่เหรอวะ
อืม
ไม่รู้
มา
ไหนดูหน่อยดิ
ไปล้างฟิล์ม
ทำไงวะ นี่เหรอ
อืม ดรอป คิวค้างว่ะ
เอ่อ
ค้างอะพี่ที่อะไรค้างนี่แหละ คิวปะ
คิว
คิวคิว
คิว คิว
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยอยากดูอยากเห็นนะอยากเห็นอะ
มันบอกคิวเหรอเมื่อกี้
โอ้
ได้ได้แผ่นมาแล้วเร็ว
ได้แผ่นซีดี
เอา ใส่ใส่แผ่นใส่แผ่น
ไปดิดูดิดูดิ ใส่แผ่นใส่ทีวีกรุณาใส่แผ่น
นะ น้องแนท
พร้อมเนาะ
น้องแนทเข้าไปแล้ว โอ้โหคนดูถ่ายถ่าย
ไหนวะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยขี้มีเสียงด้วยสัตว์
ถ่าย footage หน่อยนี่ถ่าย footage
โอ้ อืม
ไอ้เหี้ย
เอ่ออย่าถ่ายเยอะนะต้องเก็บไว้ถ่ายสัตว์ประหลาดด้วยนะแบตหมดไอ้เหี้ย
อืม มันไม่ใช่
เอ้ยมีมีมีคอมเมนต์ด้วยมีคอมเมนต์ด้วย
เยี่ยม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 
มันไม่ใช่เลเซอร์
อยากรู้จังว่าเชเซอร์เกมเมอร์เป็นเพื่อนที่ดีหรือเปล่า
เอาไว้โอ้โหโอ้โห เอามีคน
ฉันดูแล้วกรี๊ดไปด้วยเลย
เอา
ใครก็ได้ส่งกระดูกให้หมาที
เพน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 ไหมเพนไหม เพนไหมเพนไหม
หนีแล้ว
อืม มีอย่างยิงใหญ่เลย
พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่มาทางพี่ดิมาทางพี่
โอ้ยเหี้ย
ใช่
อืม
เออ เออรอด
เฮ้ยเพิ่งไว้วางใจไปยังไม่ขึ้นยานเลย
มา มาแค่เนี้ย
โลกนี้
ขึ้นยานก่อน
โลกเคยใหญ่กว่านี้บอก
<laughs> มาแค่นี้แหละ
เดี๋ยวมาแค่นี้
แล้วอ่ะคอมเมนต์
ที่ค้างอะพี่ที่อะไรค้างนี่แหละ
อย่างอย่างพวกล่าท้าผีเด็กญี่ปุ่นอะ
เฮ้ยได้เงินเปล่าเฮ้ย
แอดเรเวนิวเหี้ยได้เงินไ
อ่า save save save
ด้เงินค่าโฆษณาด้วย ได้เงินค่าโฆษณาด้วยอ่ะ
อ๋อ
ได้วิดีโอไหม